สวัสดีครับ ผมคุณแจ้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กรุงเทพหายใจเบา วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาสำรวจย่านสีลม ถนนที่เคยเป็นศูนย์กลางธุรกิจ การเงินและความบันเทิง แต่ปัจจุบันกลับเงียบเหงาในช่วงเย็นและวันหยุด
สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงสีลมนะคะ หลายคนก็จะนึกถึงภาพเอ่อศูนย์กลางธุรกิจ การเงิน แล้วก็ความบันเทิงแบบที่ไม่เคยหลับไหลของกรุงเทพเลยนะคะ
ครับ เป็นภาพจำที่ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงหลังๆมานี้ ใครผ่านไปแถวนั้นอาจจะเริ่มรู้สึก เอ๊ะ บรรยากาศมันเปลี่ยนไปนิดนึง โดยเฉพาะช่วงเย็นๆ หรือว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ คือดูเงียบกว่าเดิม
อืม ใช่ครับ สังเกตเห็นได้เหมือนกัน
วันนี้เราเลยจะมาอาลองเจาะลึกข้อมูลที่เรามีกันค่ะ เพื่อทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับสีลม จากที่เคยรุ่งเรืองมากๆ ตอนนี้เจอความท้าทายอะไรบ้าง แล้วก็จะมีแนวทางปรับตัวในอนาคตยังไงได้บ้างค่ะ
น่าสนใจมากครับ
ถ้าให้ย้อนไปสักเอ่อสิบกว่าปีก่อนนะคะ ข้อมูลหลายชิ้นที่เราดูกันเนี่ยบอกว่าสีลมเหมือนเป็นหัวใจของกรุงเทพยุคใหม่เลย
ครับผม เป็นศูนย์กลางจริง
มีตึกสูงๆ สำนักงานใหญ่ บริษัทใหญ่ๆ ธนาคารชั้นนำนี่เรียงกันเต็มไปหมดเลยนะคะ พอตกเย็นปุ๊บจากถนนธุรกิจก็กลายเป็นถนนคนเดินที่แบบคึกคักมาก
ๆ คึกคักสุดๆ ครับ ข้อมูลบางแหล่งบอกว่าคืนวันศุกร์นี้แทบจะเดินเบียดกันเลย
ๆ ใช่ค่ะ ร้านค้า ร้านอาหาร แผงลอย คนเยอะมากจริงๆ แต่พอตัดภาพมาปัจจุบันนะคะ ข้อมูลล่าสุดจากทางฝั่งอสังหาริมทรัพย์ที่เราดูกันเนี่ย ชี้ว่าอัตราการเดินเท้าหรือ foot traffic ในบางจุดโดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยลดลงไปเอ่อ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าเทียบกับก่อนโควิด
โห ลดลงเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็ร้านค้าที่ปิดป้ายให้เช่าก็เห็นได้ชัดขึ้น คือบรรยากาศมันเปลี่ยนไปจริง
ครับผม ปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี่เอ่อต้องบอกว่ามันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ มาจากหลายทางพร้อม ๆ กันเลย
ๆ ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
จากข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันนะครับ อันดับแรกที่ชัดเจนมากๆเลย คือรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนไปหลังโควิดครับ
อ๋อ เรื่อง Hybrid กับ work from home ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กลายเป็นเรื่องปกติมากขึ้น อย่างรายงานจาก ซี บี อาร์ อี ที่เรามีข้อมูลอยู่เนี่ย ก็ชี้ว่าอัตราพื้นที่สำนักงานว่างในสีลม เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา พอคนเข้าออฟฟิศน้อยลงเอ่อความคึกคักในวันธรรมดา มันก็ลดลงตามไปด้วย
อืม ก็น่าจะจริงนะคะ
แล้วก็ประกอบกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปชัดเจนมาก คือการพึ่งบริการออนไลน์โดยเฉพาะ Food Delivery
อ๋อ ใช่เลยค่ะ เดี๋ยวนี้สั่งอาหารกันง่ายมาก
ครับ บทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งที่เราดูก็ชี้ว่า ร้านอาหารในสีลมที่เมื่อก่อนอาจจะพึ่งลูกค้าออฟฟิศช่วงกลางวัน หรือลูกค้าองค์กรเป็นหลักเนี่ยได้รับผลกระทบเอ่อค่อนข้างหนักกว่า ร้านที่เขาสามารถปรับตัวไปทาง Delivery ได้เร็วกว่า
เข้าใจเลยค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยอีกปัจจัยที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือ การแข่งขันจากย่านอื่น ๆ ครับ
อ๋อ มีย่านใหม่ๆเกิดขึ้น
ใช่ครับ ย่านใหม่ ๆ ที่พัฒนาขึ้นมา อย่างโซนสุขุมวิทตอนกลาง หรือแม้แต่ย่านริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มีทั้งคอนโดใหม่ๆ ห้างใหม่ๆ แล้วก็การเดินทางที่สะดวกสบายขึ้น มันก็ดึงดูดทั้งคนทำงาน ทั้งนักท่องเที่ยวไปไม่น้อยเหมือนกันครับ
น่าสนใจค่ะ พอคนเข้าออฟฟิศน้อยลง พฤติกรรมก็เปลี่ยน แถมยังมีคู่แข่งใหม่ๆ เกิดขึ้นอีก ผลกระทบมันก็เลยชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ในข้อมูลที่เรามี เขาพูดถึงแนวทางการปรับตัวหรือว่าฟื้นฟูสีลมไว้อย่างไรบ้างคะ เห็นมีพูดถึงเรื่องรีโนเวทตึกเก่าๆ อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ เรื่องการปรับปรุงอาคารเก่าเนี่ยเป็นแนวทางหนึ่งที่พูดถึงกันเยอะเหมือนกัน อย่างการรีโนเวทตึกออฟฟิศให้มันดูทันสมัยขึ้น มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่แบบว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่มากขึ้น
ค่ะ
หรือแม้แต่การปรับเปลี่ยนอาคารเก่าไปเป็นโรงแรมบูติกหรือเป็นพื้นที่ใช้งานแบบผสมผสานที่เรียกว่า mixed use นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ว่าข้อมูลบางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับว่า การรีโนเวทอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ถ้าสภาพแวดล้อมโดยรวม หรือว่ากิจกรรมในพื้นที่มันยังไม่ดึงดูดพอ
ซึ่งนั่นก็น่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องการจัดกิจกรรมเพื่อดึงคนกลับมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ในข้อมูลมีตัวอย่างไหมคะว่า กิจกรรมแบบไหนที่พอจะช่วยได้บ้าง
ก็มีการพูดถึงความพยายามในการจัดอีเวนต์หรือกิจกรรมพิเศษเป็นครั้งคราวนะครับ อย่างเช่น การปิดถนนทำเป็นถนนคนเดินในช่วงสุดสัปดาห์ หรือการจัดพวกเทศกาลศิลปะดนตรีอะไรแบบนี้
อือฮึ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับ ช่วยดึงคนเข้ามาได้เป็นพักๆ แต่ความท้าทายมันอยู่ตรงที่ว่าจะทำยังไงให้มันเกิดความต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืน
ใช่ค่ะ ทำยังไงให้คนอยากกลับมาเรื่อยๆ
ครับ รวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่อาจจะต้องเน้นชูเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสีลมที่มันไม่ใช่แค่ย่านธุรกิจอย่างเดียว เช่นอาจจะเรื่องอาหารการกินที่มีความหลากหลาย หรือว่าประวัติศาสตร์ของบางพื้นที่ในย่านนั้น
และอีกประเด็นที่เห็นในข้อมูลก็คือ การสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อย หรือธุรกิจท้องถิ่นเดิมๆที่เขาอยู่ในสีลมมานาน ให้เขาสามารถปรับตัวอยู่รอดได้ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงพวกนี้
อันนี้สำคัญมากครับ
อาจจะเป็นการช่วยเหลือด้านการตลาด หรือปรับปรุงหน้าร้านอะไรแบบนี้ไหมคะ เพราะมันก็ช่วยรักษาเสน่ห์ของย่านเอาไว้ด้วย
ใช่เลยครับ การสนับสนุนกลุ่มนี้สำคัญมากจริง ๆ การเปลี่ยนแปลงของย่านสำคัญใจกลางเมืองอย่างสีลมเนี่ย มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนขนาดใหญ่ของพลวัตการพัฒนาเมืองเลยนะครับ
ค่ะ
คือไม่ได้เกิดแค่ในกรุงเทพ แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เมืองใหญ่ ๆ ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่เหมือนกัน การปรับตัวทั้งทางเศรษฐกิจสังคม แล้วก็กายภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เอ่อหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ครับ มันคือการหาจุดสมดุลใหม่ ระหว่างการอนุรักษ์ของเดิม กับการพัฒนาสิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมา
สรุปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสีลม เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามยุคสมัย แล้วก็ปัจจัยแวดล้อมที่ซับซ้อนนะคะ การหยุดนิ่งเฉยๆ คงไม่ใช่คำตอบ การปรับตัวแล้วก็หาแนวทางใหม่ๆ จึงเป็นหัวใจสำคัญเลย เพื่อให้ย่านนี้ยังคงเดินหน้าต่อไปได้
ครับผม และนอกเหนือจากแนวทางที่เราคุยกันไป ทั้งการปรับปรุงพื้นที่การจัดกิจกรรม หรือการสนับสนุนต่างๆนะครับ มันก็มีคำถามทิ้งท้ายที่เอ่อน่าคิดต่อนะครับว่า
ค่ะ
อะไรคือสูตรลับจริง ๆ หรือปัจจัยชี้ขาดที่จะทำให้ย่านเก่าแก่ แต่ก็มีพลวัตสูงอย่างสีลมเนี่ยสามารถปรับตัวแล้วก็ฟื้นคืนชีวิตชีวาขึ้นมาได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวจริง ๆ
อืม น่าคิดมากค่ะ
เอกลักษณ์แบบไหนที่สีลมจะสร้างขึ้นมาใหม่ หรือว่าจะดึงของเดิมที่มีอยู่แล้ว กลับมาปัดฝุ่นใช้ เพื่อจะใช้เป็นแม่เหล็ก ดึงดูดผู้คนในบทต่อไปของย่านนี้ อันเนี้ยน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามกันต่อไปครับ
เพื่อนๆครับ ย่านสีลมเคยเป็นหัวใจของกรุงเทพ แต่การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งสำคัญคือ การปรับตัวและหาทางสร้างชีวิตใหม่ให้กับย่านนี้ เพราะเมืองยังหายใจอยู่ แม้จะเบาลงตาม เจอกันใน อี พี สาม เราจะพาไปสำรวจย่าน อาร์ ซี เอ จากแหล่งบันเทิงสุดฮิต สู่ความเงียบที่น่าคิด